ดูเห็ดเทียบกับปอแก้วนะคะ อันนี้เพิ่งไปปลูกมาจากที่นอน ใหญ่ไหม ใหญ่ ถือไหวไหม
ถือไม่ไหว
ถือไม่ไหว <laughs> นางแบบของเราถือไม่ไหวแล้ว <laughs> คลิปแกล้งเด็ก คลิปแกล้งเด็ก อื้อหือใหญ่โตโหฬารเลยลูก ถือดีนะตกมาแตกเลยนะ หนักเลย ฮะ ถือไว้นั่นแหละ หาร่วงลงมาแตกเลยนะลูก
ไม่เอา
มันหนักไง มันหนักไง บอกแม่ก่อน หนักเปล่า ไม่เอา มันหนักไหม ไหนลองเอาคว่ำดูดิ คว่ำดูดิ อ้าว วาง <laughs> วางแล้วไง ใหญ่มาก หนูเอาไปแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้ จะดูโคนมัน จะถอนโคนมันแล้วนะ โอ้โห ตรงนี้มันโดนผักบุ้ง
เออ มันมีผักบุ้งนั่นอยู่นะ
มันมีผักบุ้งทับอยู่นะ ถอนโคนก่อน โอ้ อู้ อู้ อุ้ย กี่โลเนี่ย ว้าว ใหญ่จริงๆ เลเวลความใหญ่ โห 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 นี่ทำเป็นร่มได้เลยนะเนี่ย
ฝากติดตามด้วยนะคะ